สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมรถเกี่ยวเล็กนะคะ รถเกี่ยวเล็กเกี่ยวข้าวในน้ำก็เกี่ยวดีอยู่นะคะพี่น้อง ถือว่าผ่านอยู่นะ ฝั่งนี้ก็รถเกี่ยวเล็ก ฝั่งอีกด้านหนึ่งก็รถเกี่ยวใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูรถเกี่ยวเล็กเกี่ยวข้าวกัน เกี่ยวในน้ำด้วยนะ น้ำเยอะด้วย ชมรถเกี่ยวเล็กกันนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ